โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้จะมาแจกสคริปต์ REDZONE BOXING ก็มีน้องคนนึงส่งมาให้ผมมาแจกนะครับทุกคนเป็นเซิร์ฟ REDZONE BOXING นะครับระบบดีมากนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดกันเลยเดี๋ยวขอปิดอันนี้แป๊บนึงนะครับทุกคนโอเคอย่างแรกเราเปิด XAMPP มาก่อนเลยนะครับทุกคน นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ อันท้ายเลยทุกคน นะ XAMPP อันนี้จะเปิด สอนเปิดในคอมตัวเองเท่านั้นนะผมไม่อยากสอนเปิดอันอื่นแล้วเดี๋ยวคุณเข้าใจผิดว่ามันงงนะทุกคนมันจะมีคลิปสอนแจกโคโลสอนเปิดในโคโลไม่มีสอนเปิดใน VPS นะทุกคนนะ ไม่มีตังเช่าแหละนั่นแหละช่างมันเถอะ <laughs> ไม่มีตังเช่ามันแพงเกินนะครับทุกคนมันไม่มีราคาถูกเลยนะ โอเคเดี๋ยวขอลบมันเก่าทิ้งก่อนนะครับทุกคนปึ้ง เปิดอันใหม่เลย บ้าโอเคมาตรง import นะครับทุกคนปึ๊บเลือกไฟล์ ไปที่ desktop นะ data นี่ RedZone ฐานข้อมูล RedZone ปึ้ง โอเคมาดูตรง player โอเค คือฐานข้อมูลเขาเคลียร์มาเรียบร้อยแล้วทุกคนโอเค RedZone BOXING ฐานก็จะมีแค่นี้นะทุกคนก็เข้าคลิกไปดูตรงนี้โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรปัญหาอะไรนะครับทุกคน นะปกติหมดทุกอย่างนะ โอเคต่อไปเราลง Pano พาโนนะครับทุกคนคลิกเข้าไปแล้ว Open มาไฟล์มาเลยทุกคนนี่ Open ไฟล์ตรงนี้มาแล้วก็เปลี่ยนแค่ตรง Database เป็น test นะครับทุกคนเป็น test นะ เรียบร้อยแล้วก็กดรันไปเลยปึ้ง รอสักครู่หนึ่ง โอเครันเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนอันนี้ก็ไปแก้เองนะครับทุกคนตามนั้นนะ โอเคก็เสร็จแล้วประมาณนี้แล้วก็รันเซิร์ฟเลยนะง่ายๆปึ้ง นะวิธีการทำนี่ง่ายมากกดปิดไปนี่ได้ละเซิร์ฟเวอร์ โอเค12710นั่นนี่เรียบร้อยนี่เห็นไหมง่ายๆครับทุกคนเข้าเลย นะ ง่ายมาก นะครับทุกคน วันนี้ก็มาแจกแบบชิลๆนะครับทุกคนมาแบบเหมือนรีบอ่ะเหมือนรีบอ่ะเหมือนรีบอ่ะเพราะเราจะไป test ระบบข้างในเซิร์ฟด้วยไงไอ้ที่เรารีบข้างนอกนะทุกคนเพราะผมสอนแบบสอนเยอะมากแล้วทุกคนไปดูคลิปเก่าๆของผมแล้วกันนะทุกคนคือผมสอนไว้เยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูในเซิร์ฟบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีมันจะสอนให้แอดมินด้วยนะครับทุกคนเราก็ใส่รหัสผ่านไปเลยนะครับทุกคนนี่สมัครสมาชิกปึ้งโอเคแล้วก็ใส่อีกรอบหนึ่ง นะปึ้งโอเคแล้วมาสร้างตัวละครปึ้ง ใช่มันเดินไปเกิดนะทุกคน โอเค ปึ้งเรียบร้อยแล้วก็เริ่มต้นการเล่นตัวละครปึ้ง เรากดยืนยันไปเลยปึ้งมาแล้วเห็นไหม RedZone นะทุกคน ระบบโคตรดีแม่งโคตรเหมือนนั้นเลย โคตรเหมือน FiveM อ่ะฮะแหละ โอเคเดินมาก็จะมาเจอไอ้พวกนี้นะครับทุกคนนี่ อะไรอ่ะ จีรีไมคืออะไรอ่ะเพื่อสอบถาม มันมีอันเดียวก็กดไปเถอะทุกคนนี่ ขอการพูดคุยอันนี้งานสำคัญการพูดคุย คุณมาทำอะไรที่นี่ที่นี่มีอะไรดีเหรอวิธีวาร์ปนี่มันจะมีสอนบทเลยนะทุกคนนะประมาณนี้ นะอันนี้งานสำคัญ ขอโทษนะแต่คุณต้องเอางานไปจากฉันทั้งหมดไปจากฉัน คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคุยได้ด้วยโคตรเท่ระบบโคตรดีทุกคน นี่มันทำมือด้วยอ่ะ โคตรดีระบบโคตรดีทุกคน เดี๋ยวเราว้าไปที่อื่นดีกว่าทุกคน ปึ้ง วิธีว้าไปที่อื่นก็กดตัว H นะครับทุกคนนี่หูระบบเทคดอโคตรเท่ แม่งโคตรเท่อันนี้ status นะทุกคนก็จะมีวันนี้อันนี้ได้เป็นจุดวาร์ปนะทุกคน อันนี้ hyper อันนี้แอนิเมชันอันนี้ donate อันนี้เป็นกระเป๋า ก็มีมือถือเครื่องเดียวนะมือถือเป็นไง อ๋อเป็นปกตินะครับทุกคนอันนี้ donate ก็จะมีเติมเงิน เติมเงินคืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เติมเงินขั้นต่ำ20 บาทVIP ก็จะมีประมาณนี้30 วันโคตรเท่ ท่าเต้นท่านั่งท่ายืนท่านอนท่าทั้งหมด อัปเดต <laughs> คือไปอัปเดตกันเองนะตอนนี้ ยกมืออ้าว ต้องกดอีกรอบหนึ่ง ยกมือไม่มีสัตว์เอ้ยขอโทษคำหยาบด้วยโอเคไม่มีนะ คือมันกดไม่ได้อะเอาได้นี่วะ โอเคมันดูตรงนี้ hyper กดไม่ได้นะทุกคน แต่กดปิดได้โอเคปกติ อุ้ย ปราสาทจุดเกิดเราจะว้าไปไหนดีทุกคนเลเบล1เลเบลอ๋อเฮ้ยสวยอยู่สวยอยู่ เลเบลสวยอยู่ คือไม่งั้นน่ะไปเปิดเซิร์ฟอะทุกคนมันสามารถเปิดได้เลยนะผมบอกเลย แม่งดีจัดอะดูดิ ลองว้าไปที่อื่นดิ โดมจุดเกิดบ้านซีเจบ้านพักพูวิลล่าบ้านพูวิลล่ามันเป็นยังไงวะ อยากรู้ไง เฮ้ยหูยแม่งเวอร์จัดเวอร์จัดบ้านแก๊งเลยนี่ เวอร์จัด สวยจัดสวยจริงสวยจริงทุกคน ดูดิ มีเส้นด้วยอ่ะผมชอบเส้นมาก ดีบ้านแก๊งโคตรสวย เฮ้ยดีอยู่ดีดีเลยดีเลยดี โอเคเดี๋ยวเราว่าไปที่อื่นต่อแล้วทุกคนอยู่ยาวๆนะทุกคน ไอตรงนี้มันทำยังไงวะไอเนี่ยอะไรนะทุกคน ที่ทำอาวุธไงที่คาบอาวุธอะมันอยู่ไหนวะ อันนี้เกาะฟาร์ม คืออะไรอะเกาะฟาร์ม เกาะฟาร์มของ ไม่เห็นมีอะไรเลย คือให้มันทำอะไรวะ คือให้มันทำอะไรอะ คือให้มันทำอะไรอะมันฟาร์มอะไรอะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันเลยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเลย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเซิร์ฟผมจะเปิดวันที่20เดือนนี้นะครับทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะปล่อยวันที่19นะครับทุกคน ก็คือ วันพรุ่งนี้ปะน่าวันพรุ่งนี้อ่ะโอ้ยวิ่งมีวิ่งเหนื่อยด้วย เวอร์ เวอร์จัดเกาะฟาร์ม RedZone ผมอยากไปดูที่คาบูธอ่ะมันอยู่ไหนอะ ปราสาทจุดเกิด มันที่คาบูธมันอยู่ตรงไหนวะทุกคนรู้ปะ ขอหาแป๊บนึงนะ ต้องถามละ ปึ้ง การพูดคุย สามารถใช้ทั่วโลกได้ที่ไหน บาดเจ็บรักษาที่ไหน แรกๆคุณควรทำอะไร ไปสร้างอาวุธสิพระเจ้าจุดเกิด ออกไปที่โดม นะครับทุกคนไปที่โดม โอเคโดมอยู่ไหนนี่ไงโดมจุดเกิด อ๋อนี่ไงทุกคนอุ้ยระบบดีอ่ะผมบอกเลยระบบดีมาก นะ บอกเลย อันนี้จะเป็นที่เพิ่มเลือดนะทุกคน อ้าวเป็นจุดเกิดเหรอ อ๋อเพิ่มเลือดให้คุณ เหลี่ยมจัดอะแล้วเพิ่มวันนี้ด้วยตกมาเลือดลด เฮ้ย กด N นะเพราะในเพื่อสร้างอาวุธนะทุกคนสร้างอาวุธตรงนี้ไม้นุกมีหนับมือมีไม้เม็ดบอลมีคาตานะนะทุกคนเราตีสนับมือนะทุกคนเย้ระบบโคตรเท่ โคตรเวอร์ดีเทคดอสวยมากคือแบบมันพร้อมเปิดแต่ทุกคนคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือมันพร้อมเปิดมาก จริง ระบบดีระบบดีทุกคนผ่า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 นระบบดีมาก อุ้ย คุณได้รับสนับมือ แล้วกระเป๋า สนับมือใช้เย้เวอร์เวอร์จัดเวอร์จัดทุกคน นะ เอาไปเปิดกันเลยนะทุกคนจริงๆสคริปต์นี้เป็นสคริปต์ที่เขาขายกันนะครับทุกคน คือผม ไม่สามารถบอก <laughs> ผมไม่สามารถบอกชื่อเว็บได้นะเพราะเขาไม่ได้จ่ายนะครับทุกคนนะก็ตามนั้นนะครับทุกคน นั่นแหละ นะ ก็น้องเขาส่งมาให้นะทุกคนผมก็เอามาแจกนะคือน้องเขาไปซื้อมาแล้วน้องเขาให้ผมมาแจกนะครับทุกคน คือผมก็ไม่ขอไม่เอ่ยชื่อกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมีดราม่านะครับทุกคนเครดิตสคริปต์ก็นี่เลยคนนี้เลยนะครับทุกคนนี่ เครดิตสคริปต์ก็ไหนวะ นี่ไงนี่ไงเครดิตสคริปต์นี่เจ้าของก็เนี่ยคนนี้เลยนะฝันดี <laughs> โอเคตามนั้นนะครับนี่ก็เป็นเบอร์ของคนเจ้าของเซิร์ฟนะครับทุกคนเจ้าของเซิร์ฟเก่าคนนี้เอามาขายนะครับทุกคนโอเคก็มีประมาณนี้นะทุกคนโอเคครับทุกคนก็วิธีการให้แอดมินนะครับทุกคนก็มาตรง edit นะครับทุกคน โอเคนี่มาตรง player admin นะครับทุกคนแล้วก็ใส่สูงสุดไปเลยนี่127นะครับทุกคนแล้ว go ไปเลยเรียบร้อยครับแอดมินคือแบบประมาณนี้นะครับทุกคนโอเค แล้วก็เข้าเซิร์ฟไปดูนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยถ้าไม่อยากพลาดคลิปแจกแบบนี้ก็อย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ มาของเร็ว ยิ่งเร็วยิ่งดีนะ ก่อนโหลดก่อนโดนลบนะทุกคนมันจะลบให้เองนะ คือมันจะลบอัตโนมัติแล้วผมไม่มีไฟล์สำรองไว้ให้ด้วยนะครับทุกคน คือถ้าโดนลบแล้วก็บินไปเลยนะครับทุกคนไม่สามารถกู้คืนได้แล้วนะครับทุกคนเพราะผมไม่ได้จัดการเพราะผมลง Windows คอมตัวเองบ่อยมากนะครับทุกคนโอเค ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย